ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับอันดับแรกก็คือจะใช้เป็นตัวยำยำจัมโบ้นะครับอันนี้เป็นรสหมูสับนะครับนะแล้วก็มีหมูสับมีไข่ไก่มีต้นหอมผักชีซอยนะครับแค่นี้เองง่ายมากนะครับแล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือผมจะ เนี่ย เอาตัวเครื่องปรุงที่มีในซองออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ บีเขาเลย จากนั้นผมก็จะมาใส่เครื่องปั่นนะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปปั่นนะครับให้ละเอียดเลยเนาะ ก็ปั่นให้ได้เป็นผงนะครับ มันจะเป็นผงแบบนี้เลย นะครับนี่ผงละเอียดละเอียดแบบนี้นะ แล้วก็เอาใส่ผมจะเอาใส่หม้อไว้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับอีกห่อหนึ่งนะใครจะใช้ห่อเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะ แล้วก็ จากนั้นนะครับผมจะใส่ ตัวเครื่องปรุงไปเลยนะครับ ตัวเครื่องปรุงผมไม่ใส่พริกป่นนะ แต่ถ้าใครชอบก็เอาไว้ใส่ที่หลังก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูแบบว่า ง่ายๆสำหรับใครที่เบื่อแบบว่าต้มเส้นธรรมดาอยากกินโจ๊กอะไรเงี้ยแล้วแบบ ขี้เกียจต้มหรือว่าขี้เกียจ ซื้อ แบบที่เป็นสำเร็จรูปหรือว่าใครที่มีเส้นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นรสหมูสับอยู่แล้วก็ มาทำแบบนี้ได้นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ผมก็จะใส่น้ำลงไปเลย เนี่ยพอนี่มันก็จะอืดขึ้นมานะครับเราก็ค่อยๆเติมน้ำนะครับ ก็จะค่อยๆเติมน้ำจนกว่ามันจะ ข้นในแบบที่เราพอใจนะครับ นี่ก็ ระวัง มันไหม้ตูดด้วยนิดนึงนะครับระหว่างที่รอ ตัวโจ๊กบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราเดือดนะครับผมจะใส่หมูสับลงไป ใครจะปั้นเป็นก้อนก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมพอ สักพักหนึ่งมันจะอืดขึ้นมาแล้วถ้ามันข้นมากเกินไปเราก็เติมน้ำนะครับ เนี่ยอันนี้จริงๆ ถ้าใครไม่ใส่หมูสับนะครับก็สามารถรอให้มันสุกเราก็กินได้เลยนะครับแต่ถ้าใครหมูสับก็ รอให้มันสุกนิดนึงนะครับ เป็นโจ๊กแบบง่ายๆละ ใครแบบว่าไม่อยากต้มข้าวก็ลองทำวิธีนี้ดูก็ได้นะครับสำหรับ ใครที่มีแบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปติดบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ย นี่หมูก็สุกแล้วแล้วก็ โจ๊กบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราก็เดือดแล้วนะครับจะใส่จานเสิร์ฟกันนะครับอ๋อนี้ลืมบอกถ้า ใครจะใส่ไข่ก็ ใส่ลงไปได้ แล้วก็เอากบๆไว้นิดนึง เดี๋ยวจะค่อยๆสุกเอง ครับ ตรงนี้เราไปจัดจานกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับโจ๊กบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบง่ายๆง่ายมากใช้เวลา5นาทีคือเสร็จแล้วไข่ของเราแล้วก็ดูเนื้อ เห็นไหม นี่ มันคือ โจ๊กหรือข้าวต้มดีๆนี่เองเลยนะครับ แล้วผมกินผมจะชอบแบบ เนี่ย ไข่ก็ คนไปเลย ใครชอบไข่สุกๆก็ รอให้ไข่มันสุกก่อนได้นะครับ นะ จะใส่ขิงหรือใส่ ผักต่างๆเพิ่มลงไปก็ได้เมื่อกี้ผมโรยกระเทียมเจียวกับใส่พริกไทยเพิ่มไปด้วยนะครับ หอมมาก แล้วก็ <laughs> บอกเลยว่าง่ายมากๆด้วยนะครับลองชิมรสชาติกันดูเนาะ กินง่าย แล้วก็คืออร่อยเหมือนโจ๊กเลย อร่อยมากใส่หมูสับใส่ไข่นี่คือแบบ เหมือนโจ๊กที่เขาขายตอนเช้าเลยนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป5 บาทไข่ฟองหนึ่งนะครับใส่ผัก กับหมูนิดหน่อย จริงก็เป็นเมนูที่ประหยัดได้อยู่นะ นะ แบบสำหรับใครที่แบบกินมาม่าเย็น แล้วเนี่ยตอนเช้าจะตื่นมาอยากกินโจ๊กเนี่ย ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับง่ายดียังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปลองทำดูนะครับ